ธ
การคุรับ
เป็นจังไดก็ได้เอื้อนมาเด็กมาเดินแท้หรือจังไดเปลี่ยนจังไดวันที่แรกวันปู่เป็นไข้บ่สำบายให้พาไปหาหมอว่าซั่นดอก
อืม หลวงหลวงปู่ฝันเมื่อคืนนี้แหละโอ้มั่นใจเต็มที่แล้ว เพอเพอ ถูกทั้งสามตัวแล้วถูกทั้งสองตัว ทั้งบนทั้งล่างนะ
ว่าสิแตกบนล่างอีกบ่ซั่นบ่คิดว่านั่น
อ่า มีความมั่นใจ
โอ้มา
ฝันคักเลย
ฝันคักเลยเมื่อคืนนี่
อ่าฝันแปลกประหลาดนะ
อืม
อ่า
ปู่บอกมาแต่เมื่อเช้านี่ล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แต่ว่าผมยังบ่ว่างบัดนี้ก็เลยมาช่วงค่ำปู่บอกว่าค่ำก็มาเด้อมันมีเรื่องเร่งด่วนสิแจ้ง เอฟ ซี ว่าซั่น
อ่า
มื้อนี้ผมก็เลยมา มาแล้วปู่ก็บอกว่าห่วย เลขสิถูกแล้วเลขนี้อาจสิถูกถึงสามตัวบนสองตัวล่างเลยปู่วางซั่นแต่ว่า ฝันว่าจังไดล่ะปู่
ฝันว่าเห็นเลขสามตัวด้วยนะ
อื
เห็นเลขสามตัวด้วยแล้วก็ฝันว่า
ม
คนถูกหวยด้วยนะ
อืม
โอ้เลขหลวงปู่เข้าแล้วสิเนี่ยเขาบอกนะ
แต่เก่าขันฝันคักๆจังซี่แม่นแม่นบ่
ไว้ นั่งคอยรับตังค์เลยเหรอ
บ่สั่งกาแฟคือเก่าบ่ปู่
นั่งคอยรับตังค์เลยแหละ
บ่กินก็ โอ้นั่งค่อยรับตังค์
ซื้อแล้วนั่งคอยรับตังค์เลยเหรอ
แต่ว่า สั่งก๋วยเตี๋ยวโลดคือเก่าน่ะติ
อ่า
เอ้าปู่คือปู่คือปู่ให้ไปแล้วที่ตองวด เห็นปู่ให้ไปแล้วตัวตองวด
อ่า
เลขมันยังสิอยู่ตัวเก่าบ่ที่นี่หรือจังไดแบบใด
เลขก็อยู่ตัวเก่านี่แหละ
โอ้เลขก็ยังอยู่ตัวเก่า
อ่าแต่ว่าสามตัวนั้นหลวงปู่จะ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 เขียนให้อันอัน อัน วันที่สิบ วันที่สิบอัน สิบสี่สิบห้าล่ะ
เอาสิบสี่เนาะปู่เนาะ
อ่าสิบสี่
เอาสามตัวปู่สิเขียนให้สิบสี่แต่ว่าซุ่มหลายๆนี่สิเน้นให้มือใดบัดเอาเอาไว้ไว้ในจักหน่อยในเพิ่นสิได้หาซื้อเลขซื้อเบอร์ปู่
อ่า อ้าวถ้าเกิดใครอยากรัดคิวหรือว่าใครอยาก
อยากรู้ก่อน
อยากรู้ก่อนเนี่ย อ่าใครอยากรัดคิวใครอยากรู้ก่อนเนี่ย อ่า โทรหาหลวงปู่ก็ได้ อย่าว่าหลวงปู่ ถ้าเกิดใครอยากรัดคิวนะโทรหาหลวงปู่ก่อนก่อนได้ อืม แต่หลวงปู่มั่นใจนะวันนี้นะ
อืม
ถูกทั้งสามตัวด้วย
มั่นใจว่าเลขสามตัวน่าที่เข้าพร้อมนี่เนาะปู่เนาะ
อ่า ถูกทั้งอันเลขสามตัวถูกทั้งเลขสองตัวด้วย
ครับ
อ่า งวดนี้มั่นใจนะ บุญพารวย ที่หลวงปู่โทรหากับพ่อเขตนี่แหละ อยากให้แจ้งให้
อ๋อ
เอฟ ซี ทั่ว ทุกคนรู้ทราบว่าเลขหลวงปู่เข้าแน่นอน
เข้าแน่นอน
เข้าแน่นอน
หมายว่ามั่นใจคักแล้วสาเหตุที่โทรตามนี่ก็คือเอื้อนมาฟังฝันตัวนี้วันสิมาปล่อยเลขสามตัวให้
อืม อ่า อ่า
โอ้ยฝันฝันว่าพูดว่าว่าจังไรก่อนฝันว่าไงก่อนอาจารย์ผมจะฟังบ่ทันตรงนึง
อยู่ในความฝันน่ะนะฝันว่าเขาบอกว่าเลขหลวงปู่ที่ปล่อยไปน่ะ เข้าแล้วเรียบร้อย ถูกทั้งบนทั้งล่าง แต่ว่าเลขสามตัวหลวงปู่ยังไม่บอก
อืม
อ่า จะบอกวันที่สิบสี่สิบห้าคนละ ทุกคนจะได้ได้รู้จะได้เห็นว่าหลวงปู่จะปล่อยเลขสามตัวตัวไหน
อืม
แต่ว่าอยู่ในนี้เลขหลวงปู่ถูกทั้งบนทั้งถูกทั้งบนทั้งล่างละ
ครับบัดนี้
หรือใครจะลัดคิวหรือใครจะอะไรก่อนก็โทรหาหลวงปู่
ครับ
อ่า
เอฟ ซี หลายท่านหลายคนเพิ่นของใจปู่เพิ่นของใจว่าเอ้าเลขปู่ไปให้อันไปให้ตัวห้าแปดแปดห้าตั้งแต่มื้อเหิงว่าซั่นเพิ่นให้ตั้งแต่ต่องวดพุ่นครับพ่อพี่น้องเพิ่นเขียนใส่หลังรถผมไว้ตั้งแต่ต่องวดพุ่นน่ะอ่าแล้ววันนี้ผมมาประกาศชัดอีกที่หนึ่งก็คือมืออ่านแผ่นทองนั่นแหละครับ ผมอ่านแผ่นทองเมื่อนั้นประกาศชัดว่ามีอ่าเลขเนี่ยมีห้ามี
แปดห้า
ห้าแปดแปดห้า
อ่าแปดห้าห้าแปด
อ่า ครับแต่ว่า
กับ กับห้าสอง
กับห้าสองเพิ่นเพิ่นให้มาแต่ว่าบัดนี้
อ่า หลวงปู่ปล่อยวงใน วงในถูกเยอะ
ครับผม
อ่า
วงในถือกหลายแล้วก็แปดสองนี่วงในถือกหลาย
วงในถูกเยอะ
เออแต่แต่ว่า ผมก็ได้ถือน้ำปูอยู่แต่ว่าปูบ่ปล่อยเลขแปดสองนี่บ่ปล่อยแต่ว่าโค้งสุดท้ายน่ะเพิ่นปล่อยอยู่แต่ว่าปล่อยให้ทองใส
อ่า อ่า
อ่าแต่ผมมาน่ะ มันยามมื้อคืนผมบ่ผมบ่ได้มาทองใสมายามคืนเพิ่นปล่อยแปดสอง
อ่า
คันผู้ใดบ่มั่นใจว่าอ่าแอดนี่เว้าตัวบ่หรือจังไดไปเบิ่งทางช่องทองใสโลดครับ
คลิปย้อนหลัง
เอาไป
ผมคลิปย้อนหลัง
อ่าไปเบิ่งคลิปย้อนหลังทองใสเลย
แต่ว่าหลวงปู่บ่ให้ลงตัวเลขก็มีแต่เสียงสัมภาษณ์กันครับ
อืมมีแต่เสียงสัมภาษณ์กันนั่นล่ะ
อ่า
เสียงสัมภาษณ์กัน
ว่าแปดสองเด้อเน้นแปดสองจังซี่นะ
อ่า เลขจะออกอันอันเลือกตั้งอบต
ครับ
วันที่ยี่สิบแปดนะ
ครับ
แล้วที่ว่าหลวงปู่นิมิตว่าเลขเห็นเลขกันเจ็ดสามมันนะความหมายมันเป็นแบบนี้นะบุญบุญพารวย
ครับ
เห็นคนกำลังซอกหาหวยกันอยู่นะ หลวงปู่ ฝันนะฝันที่ว่าคนกำลังซอกหาหวยกันอยู่นะ เผลอๆมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา เออ เลขมันจะซอกอะไรซอกหาหวย เอ้าเลขมันจะยากอะไรผู้ชายคนนั้นก็จับป้ายที่มันคว่ำอยู่นะ ป้ายมันคว่ำอยู่นะ ป้ายเหมือนป้ายข้างทางอะนะ
ครับ ครับ
เออแกก็ยกขึ้นเนี่ย
อืม
ยกขึ้นก็เห็นเกตสามนะ
อืม
ยกขึ้นแล้ว คนพวกที่ หาหวยนะ ก็หัวเราะแกเห็นเลขเกตสามแกก็ยกขึ้นบัดนี้ ยกขึ้นแล้วก็ทิ้งทิ้งลงข้างๆถนนบัดนี้ข้างคลองนะร่องน้ำนะ
ครับ
ยกขึ้นแล้วก็ทิ้งลงนะ
ครับ
ยกขึ้นก็เป็นแปดจากเกตอันสามนะ ทิ้งลงร่องร่องน้ำได้ปะเนี่ย ก็เป็นสอง ขึ้นตัวหนึ่งลงตัวหนึ่งเข้าใจไหม
อืม โอ้
อ่าผู้ชายคนนั้นนะทิ้งร่องน้ำร่องน้ำก็เป็นเลขล่างนะแปดสองเนี่ย
ครับ อืมสาเหตุที่ปล่อยเลขแปดสองโค้งสุดท้ายนี่
อ่า แล้ววันนี้เข้าถูกทั้งบนทั้งทั้งอันอันทั้งสามตัวทั้งสองตัวนะ
ครับ
อ่าผู้ชายก็นำห้านำหกนะ
ครับ
อ่า
อืมแต่ว่าจะ
โห หวยออกมาตีแม่นซะเหลือเกินเลย
ครับผม แต่ว่าแปดสองนี่ผมยอมรับว่าผมบ่ได้ทายอีหลี
อ่า
แต่ว่าห้าแปดแปดห้านี่ผมทายร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้ววงในที่พระอาจารย์ส่งให้วงในนั่นนะเขาถูกกันเยอะนะ
นะ ครับ
ถูกแปดสองนะ
ครับถึกหลายอยู่ถึกหลายอยู่เห็นเข้าเจ้าโทรมาอยู่ปูก็เว้าสู่ฟังผมมาเข้าเจ้าก็โทรมา
วงใน อ่า
นั่นอยู่ อืมตัวแปดสองไหนว่าถึกทั้งบนทั้งล่างล่ะไปงวดเบิ่งหนึ่งก็ได้
อ่า
แต่ว่าปล่อยปูเพิ่นปล่อย ปล่อยให้รัดคิววันต่อให้ให้วงในว่าซั่น
แล้วก็มีโยมอันมี เอฟ ซี ผู้ชายคนหนึ่งโทรมาหาหลวงปู่นะ หลวงปู่ไม่ต้องขี้โม้หรอกเรียกหลวงปู่ไม่เข้า ไม่เข้าอยู่แต่วันนั้นนะหลวงปู่ปล่อยวงใน
ครับ
เออปล่อยวงในตัวแปดสองนะ
ครับ
อ่า แต่แต่แต่แปดแต่แปดห้าห้าแปดนะหลวงปู่ปล่อยปกติอยู่แล้ว
ครับ
อ่า แต่งวดนี้นะหลวงปู่อยู่เนี่ยนี่นะ
ครับ
หลวงปู่นิมิตเมื่อคืนเนี่ยเลขเข้าทั้งบนทั้งล่างนั้นเนี่ย
ครับ
เข้าแล้วแต่ว่าเลขสามตัวตัวไหนหลวงปู่ยังไม่บอก
อืม ครับ
หลวงปู่ว่าจะให้วงตัวไหนตอนนี้วันนี้ยังไม่บอก
ครับ
มี เอฟ ซี หลายคนโทรมาบอกว่าหลวงปู่อย่าเพิ่งปล่อยแบบนั้น เลขอันหมดเลย
อืม ครับ
มันจะซื้อไม่ได้
ครับ
เนี่ย
แต่ว่าเลขสองตัวที่วงกลมให้อยู่แต่ว่าก็เดี๋ยวทาทาหลายมือแน่เนาะปูแต่ว่าก็ยังบ่บอกมือว่าสิมือใด
อ่า อ่าหรือว่าใครจะลัดคิวหรือจะแซงคิวนี่ก็โทรหาหลวงปู่
อืม
อาจจะแซงคิวนะ ถ้าถ้าไม่แซงคิวก็รอวันที่สิบสี่หรือวันที่ สิบห้านั่นแหละ
ครับผม
ถ้าแซงคิวนี่ก็โทรหาหลวงปู่ได้
ครับ
ว่าเลขสามตัวตัวไหน ที่หลวงปู่ฝันนิมิตนะ
ครับ
สองตัวตัวไหนเลขล่างนะ หลวงปู่ก็จะวงให้เลย ถ้าไม่แซงคิวก็รออยู่นั่นแหละ
ครับ
อ่าแต่มั่นใจว่าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
เข้าแน่ๆ อืมรอรับตังค์ซื้อแล้วรอรับตังค์เลยล่ะ
ครับ บ่แซงก็ได้คือกัน บ่บ่แซงคิวก็ได้คือกันทุกคนแต่ว่าก็ได้วันที่สิบสี่
เออ
สิบห้า
ไม่ไม่ไม่แซงคิวก็ซื้อเยอะไปหน่อยเนี่ยอยู่
โอ้โห
ในเนี่ย มันมีหลายตัวนั่นเนี่ย
คัน โอ้คันบ่แซงคิวก็ได้ซื้อหลายตัวว่าซั่นปู่ว่า
เออนี่ตัวนี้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 
อืม
อืมตัวนี้ก็มีนะเห็นไหม
โอ
เออตั้วนี้ก็มีนะเห็นไหม
ครับ
ตัวนี้ก็มีนะ
อืม
แต่อยู่ในนี่ถูกทั้งบนทั้งล่างนั้นเนี่ย
ครับ
อ่า
คันบ่แซงคิวก็สิหลายตัวแต่ว่าคัน
อืม
แซงคิวก็สิได้ตัวเด่นๆไป โลดว่าซั่นปู่ว่าก็ได้เอ้าโอ้ยก็บ่อนุโมทนาสาธุให้แน่เนาะปู่เอ้
อ่าบนล่าง อืม เอาหลวงปู่มีแล้วอยู่ในนี่แหละทั้งบนทั้งล่างนะเข้าแล้วหลวงปู่นิมิตเมื่อคืนนี่นะ
ย อืม ครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้ว อ่า มีตัวไหนบ้างก็ตัวนี้เนี่ย ตัวนี้นี่ ตัวนี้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 
ครับ
นี่ตัวนี้เห็นไหม
อืม
ตัวนี้ มันก็หลายตัวหลวงปู่ ไม่หลายหรอก
อืม เอา
หรือใครจะแซงคิวนะนี่นะเบอร์โทรศัพท์หลวงปู่ อ่า
อืม
อันนี้ก็เบอร์ธนาคารหลวงปู่ หลายคนที่ถูก ถูกไปที่ผ่านมาเมื่อกี้เนี่ย ยังไม่โอนทำบุญกับหลวงปู่เยอะนะ
อืม
เงียบอยู่บัญชีนะ
ครับ
ไม่ไปไม่ไปไม่ไปไม่มาอยู่
นะแต่ตัวเนาะมันเด็กแล้ววันนี้อากาศก็หนาวอย่างแห้งปูวันนี้ก็สิได้ เดินทาง ผู้แล้ววันนี้
เวลากี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ตอนนี้กำลังที่สามทุ่มพี่ที่ปูประมาณสองทุ่มกว่าป่ะ
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณสองทุ่มหน่อยๆ
อ๋อ
ครับ
อ่าอ่าอ่า
มื้อนี้ก็มากินต้มมาม่า
อืม
นี่ล่ะเอามาม่ามาต้มกินอยู่น้ำปูพี่ละมื้อนี้ก็ได้มาฮอดบ่ได้กินฮอดข้าวแลง
ส่องให้เขาดูแล้วไม่ไม่ใช่โม้เสียบอก
อันนี้บ่ได้โม้แม่นอีหลีนี่นี่ครับอันนี้ต้มมาม่านี่ครับพ่อพี่น้องปฏิว่าตัว ฟ้าวว่านปูสิปล่อยสามตัวฟ้าวย่างไงบ่กินฮอดข้าวแลงหอบลูกขึ้นรถได้ไปอาดลาด มันมาฮอดมัน เห็นตัวเก่าคือเก่า มันว่าปล่อยจะวงในอีกแล้วมันว่าเอ้าผู้ใดสิอยู่วงในวงนอกก็โทรหาเพิ่นรถเด้อ
อืม อืม
เออ ผู้ใดมักประกบตีเข้าหรือสิมัก อ่า
ไม่อยากโทรไม่อยากโทรก็มีอยู่แล้ว
ครับ
อืม ก็ใช้ตังค์มากหน่อย
ครับ
จัดแล้วทั้งท่าน
หรือใครอยากลัดคิวก็โทรหาหลวงปู่ได้
ครับ
อืม เอาเพียงแค่นี้นะ
นะ ครับผมครับครับครับเอาเอาเอา
อ่าสาธ
สาธุ
ุ
อย่างเนาะ งานเฮียนงานนี่แม่นบ่